สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรี ดรธนพล ผู้มาลาครับ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ ศูนย์อาเซียนพลัสนะครับ น้องๆครับวันนี้เนี่ยมีเรื่องที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับทุกท่านเลย นั่นก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ถ้าน้องๆได้ติดตามข่าวเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ารัฐบาลของเราเนี่ยทำงานหนักมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการที่พยายามค้นหาว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับมีทรัพยากรธรรมชาติอะไรที่นะครับมันสามารถจะทำเงินเข้าประเทศได้ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะถ้าน้องๆจะเข้าใจ concept ของการค้าขายในต่างประเทศเนี่ยน้องๆจะเห็นเลยว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยมักจะผูกขาดกับกลุ่มประเทศที่หลักๆ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา หรือสหภาพยุโรปใช่ไหมครับแต่ว่าในประเด็นวันนี้ครับคือทางอาจารย์เนี่ยก็อยากจะนำเสนอว่าประเทศไทยถ้าต้องการเปิดประเทศจริง ๆ และค้าขายจริง ๆ โดยเฉพาะมองว่าเรื่องของรายได้เนี่ยที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็คงต้องเปิดกลุ่มตลาดเศรษฐกิจใหม่แล้วครับวันนี้มีการนำเสนอครับกลุ่มตลาดเศรษฐกิจใหม่ก็คือในกลุ่มของประเทศ BRICS น้องๆรู้จักกลุ่มประเทศ BRICS ใช่ไหมครับกลุ่มประเทศ BRICS ก็คือ 5 ประเทศหลักๆ ในโลกของเราเนี่ยนะครับที่ตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจะเป็นการคานอำนาจกับสหรัฐอเมริกา แล้วก็สหภาพยุโรป ถ้าทุกคนเข้าใจคือ BRICS ก็คือบราซิลครับก็คือรัสเซีย อินเดีย จีน และเซาท์แอฟริกาใต้ สังเกตไหมครับว่าจะอยู่คนละขั้วเลยกับทางด้านของสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยถ้าเราจะเอาทรัพยากรธรรมชาติไปขายนะครับหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยคงต้องเปิดตลาดใหม่แล้วครับโดยเฉพาะกลุ่ม BRICS น้องๆครับ ข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลังยางพารา ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยเลย แต่การที่เราส่งเฉพาะกลุ่มเดิมๆ มันตันครับน้องๆ เพราะนั้นเนี่ยคำว่ากลุ่ม BRICS นั้นถือเป็นการเปิดช่องทางในการค้าขายใหม่ แต่การที่ว่าเราเข้าไปในกลุ่ม BRICS แล้วเนี่ยเราจะมีรายได้เข้าประเทศหลักๆไหมนะครับนอกจากการพึ่งพาสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปแล้ว BRICS ก็ยังไว้ใจไม่ได้เลยครับเนื่องจากว่าเป็นองค์กรทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มครับที่น่าสนใจก็คือในกลุ่มของ BIMSTEC ใกล้บ้านเรานิดหนึ่งนะครับนั่นคือบังคลาเทศนะครับอินเดียเมียนมาศรีลังกา แล้วก็กลุ่มของเราเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น BRICS BIMSTEC ถือว่าเป็นกลุ่มเศรษฐกิจใหม่ทีเดียว แต่ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ครับว่านอกจากเรามีกลุ่มการค้าเศรษฐกิจใหม่แล้วเนี่ยเราจะทำให้สินค้าเรามีคุณภาพได้อย่างไร อันนี้เป็นประเด็น เพราะฉะนั้นเราติดปัญหาตรง packaging แหละครับ เรื่องของแบรนด์แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆ เราจะเอากล้วยตากเนี่ยนะฮะ ไปขายในสภาพที่เป็นกล่องพลาสติกเนี่ยมันคงไม่ได้แหละเราคงต้องมีกระบวนการในการผลิตแบบใหม่นะครับตากในโดรมดีไหมครับจำกัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ใส่ฟอยล์1ชิ้นจะเคลือบช็อกโกแลตนะครับจะเคลือบสตรอเบอรี่หรือจะเคลือบชาเขียวก็แล้วแต่แล้วเปลี่ยน packaging ใหม่แล้วสร้างแบรนด์ใหม่นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้ที่เราเจออยู่คือ Banana Society เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับในยุคของอะไรฮะ 5.0 ดีกว่านะครับก็คงจะต้องเน้นเรื่องนี้แหละครับโดยเฉพาะกลุ่มเศรษฐกิจใหม่นี่เองเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ท้าทายกลุ่ม BRICS ครับ กลุ่ม BIMSTEC ครับหรือแม้แต่กลุ่มที่อาจจะไกลตัวเรานิดนึงอย่างเช่น Mercosur ลาตินอเมริกาน้องๆครับต้องติดตามรายละเอียดของการขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับวันนี้ผมว่าที่ร้อยตรีดร.ธนพล ภู่มาลานะครับจากคณะศิลปศาสตร์วิการจัดการศูนย์อาเซียนพลัสต้องลาไปก่อนนะครับติดตามในกัน EP หน้านะครับ EP นี้กราบสวัสดีครับ